สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ข้างปั๊มปตทถนนศรีสะเกษอุบลนะครับ มาดูร้าน ย่างเนยศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้คนเยอะนะครับคุณผู้ชมครับตามคิวนะครับ ที่ยืนยืนอยู่นี่คือรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งคนเยอะมากนะครับ รอคิวกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ ร้านย่างเนยศรีสะเกษนะครับ ดูครับดูคิวครับยาวเลยครับ นี่ครับย่างเนยศรีสะเกษครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่คือรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับคือไม่มีโต๊ะว่างเลยนะครับ เต็มทุกโต๊ะนะครับ แหมถ้าจะอร่อยครับคุณผู้ชมดูคนยืนรอคิวครับ หน้าร้าน เยอะทีเดียวครับ ร้านย่างเนยถนนอุบลศรีสะเกษนะครับ ถนน ศรีสะเกษอุบลนะครับ ทางออกอุบลราชธานีเลยปั๊มปตทมานิดเดียวนะครับ ตรงโน้นปั๊มปตทนะครับ ตลาดยูเทิร์นนะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะไปที่อุบลนะครับ ไปโลตัสทางนี้นะครับ แหมดูครับคุณผู้ชมครับ ย่างเนยศรีสะเกษครับ คนเยอะทีเดียวครับ รอคิวกันเพียบเลยครับคุณผู้ชมครับใครอยากจะชิมก็มาลองดูครับคุณผู้ชมครับ